โอ้ยร้อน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  ไม่นะ ไม่นะตัวที่กังวลมาแล้วโอ้ขอโทษพี่ต้องกลับแล้วกูกำลังจะร้อนตาย อุ้ยร้อนหนึ่งหนึ่งวิสุดท้ายโอ้
อย่า
โอบต้นไม้ที่บ้านกลายเป็นหินต้น
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้แนวพายโคนแถวบ้านกลายเป็นหินหมดเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ไฟไหม้ก็
เรียบร้อยเคลียร์บอสแอนไลออนชีวิตเราจะปลอดภัยไปอีกสักระยะหนึ่ง
ในฤดูร้อนเนี่ยนะมันใช้มันใช้ผีเสื้อกี่ปีกผีเสื้อกี่อันนะเช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
Gossamer Saddle หกสิบแปดอันไม่ใช่หกสิบหกอัน
แปดอัน
โอเค
สิบสองอันเออได้อยู่ได้อยู่กูจะไม่ได้เพอร้อนเนี่ยแหละ
ใส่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  ผีเสื้อติดไฟแล้วก็ไหม้ เรียบร้อยครับเคลียร์ผ่านฤดูนี้ไปได้
ผ่านบอลฤดูนี้ไปได้
ไอเช่นนั้นนี่บอสอ่ะนี่บอสแล้วเหรอ
อ่ะ
น้องๆคงที่แบบเดี๋ยวจบแล้วเหรอครับพี่
เอาเหอะให้พวกให้พวกกูมีชีวิตที่สดใสบ้างเหอะแม่งลงรูนปีที่แล้วก็
เละไปทีนึงแล้ว
โอ้
อุตส่าห์มั่นใจเลยนะ
พวกกูก็จะใจขาดตายอยู่แล้ว
แอนไลออนมาไม่ใช่แอนไลออน Dragonfly มา
อะ
Dragonfly มาดีฟลาย
เออไปรอนู่นเลย
เร็วเร็วเร็วมา
นาย นายก็รู้ว่าต้องไปที่ไหนไปเลยเดี๋ยวนี้ไอสัตว์แล้วของฮิวกูจะเสียหมดแล้วไม่เป็นไรกูกูกูกินเจลลี่บีนก็ได้แม่งกูจะเป็นตัวละครในเกม
แป๊บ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  เอา
อาร์ พี จี แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูไม่มีแคมป์ไฟเย็นโอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อนกูหนีก่อนก็ได้อะ มาแล้ว
ไอ้เฮียที่มีมีหมวกมีอะไรไหมล่อไปก่อนได้ไหม
หยุด ได้ยินเสียงมาแล้วได้ยินเสียงมาแล้ว ทำไมมันเสียงมันอยู่แถวบ้านนะ เฮ้ยมันอยู่ในบ้านชิบเองแล้ว
เดี๋ยวมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันเลดเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีมันเลดเลยชิบเองแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  ไม่วัวไอ้วัวโง่อย่านะ
สัตว์เอ
วัว้
ย
โอ้วัววัวจะตาย
เฮ้ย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 มึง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 
มันมันตีไม่หยุดเลยมันตีไม่หยุดเลย
ตายแน่ๆไอสัตว์
โอ้วัวโอ้ตายแน่เลย โอ้
ไอสัตว์เอ้ยไม่ก็
ไม่นะล่อมันล่อมัน
มันตายวัวกูตายไปแล้ว
วัวโอ้แม่งตายแล้วเนี่ย ไอเชี่ยนี่โอ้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 เฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่หมดหมดหมด
โอ้
หมด
ยกดโลก่อนแม่งเละขนาดนี้แล้ว
เช้าวันนี้คือตอนไหนวะ
ตอนที่มันไอตอนที่แอลไลออนเพิ่งตาย
มันตายแล้วหรือเปล่ามันยังไม่ตายหรือเปล่า
ก็มันยังไม่ตายไงเช้าวันเนี้ย
Jesus โอเคเดี๋ยวพี่รีบตีมาอะไรออนมามันยังกินอยู่มันหิวเลือดอยู่มึงโดนกูเออ เออตายอะไรออนตายโอเคมันตายแล้วมันตายแล้วกูตีมันแล้วตายแล้ว
โอเคกลับบ้านไปรอตรงนู้นเลย
กลับมา กลับมาเลือดมันเหลือสี่ร้อยพอดี
พอดก่อนพอดก่อนเดี๋ยวไปรอแม่งตรงนั่งรอแม่งตรงนู้นเลยเด้อมีหนังหมูในตัวไหมครับเชือกเชือกอะไรผมไม่มีหมวกเลยทำเดี๋ยวทำเพิ่มไปหน่อยเพราะว่าหมวกผมเหลือแค่สองใบจะแตกแล้วด้วย
โอเค โอ้โห มีมีมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะเชี่ยมันเร็วมากอะตั้งตัวไม่ทันเลยสติกูจะไปแล้วด้วยนี่ไงคิดจริงๆเหรอว่าจะได้พักผ่อนน่ะไซ
กูบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมอดนี้มาสองตัวที่กูเกลียดเข้าไส้ที่สุดก็คือเดียขอบกับมึงเนี่ยแหละ
โอเคพอนะ
พร้อมแล้ว
ไป เร็ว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 ไม่รู้อะทำไมมันไปตีวัวก่อนวะอยู่ดีๆพี่เห็นนะมัน enrage วัวเลยเว้ย
ก็นั่นแหละแม่งบางทีแบบมึงว่าไม่ตีไม่ตีไม่ตีแม่งเลยสัตว์ที่อะไรของแม่งก็ไม่รู้
วาร์ปกลับบ้านโอเค มาละกลับมาบ้านละ
หยิบของที่พี่จำเป็นแล้วไปเลยเดี๋ยวไอ้เชี่ยโบกโกดมึงจะตายหมดไหมเนี่ยมันเหลือแค่สี่ตัวเองนะ
ไม่แต่ว่ามันเรามันมีจุดอื่นอยู่ข้างในอีกมั้งถ้าจำไม่ผิด โอ้ร้อนเหลือเกินเดี๋ยวดับไฟอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยแล้วทำไมแคมป์ไฟมันอยู่ในระยะไอฟิงโกวะเนี่ย
อ่ะก็เราทุบแล้ววางใหม่แล้วผมลืมดูไง
งั้นก็ต้องวางไอ้นี่ใหม่ปะ ยา
ไฟอ่ะควรจะวางแคมป์ไฟใหม่
เออโอเคเอ้า อ๋อหินปลอมโอ้เกือบแล้วกู กูงงอยู่ดีมีหินอยู่กลางสวนด้วย
ก็นั่นแหละหินปลอมบอกแล้วที่เคยเจอเมื่อครั้งนู้น
รีบเลยรีบเลยแคมป์ไฟ
ผมมีติดตัวแล้วกูไปรอแล้วไอ้สัตว์
โอเค
กูกินกูจะกิน jelly bean เป็นเป็น potion แล้วนะไอ้เชี่ยอาหารแบบไม่มีอะไรแบบเน่าคาตัวกูหมดแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยแว่นหมดหมดเปอร์เซ็นต์เร็วเหมือนกันนะเอาจริง
แว่นเปอร์เซ็นต์อยู่น้อยกว่าเข้าเลยเข้าเลยเข้า มาแล้ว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 จุกอย่างเดียวด้วย เราแทงมันไม่ได้นะ
ๆมันแทงไม่ได้ ไม่เป็นไร กูเชื่อมั่นใน Bug Zapper ที่มี
เอาอะ ไซเนตี้
มึง carry กูมาหลายครั้งแล้ว
Bug Zapper ช่วยชีวิตเยอะ มาแล้วมาแล้วอยู่แถวนี้แล้ว
และกูรู้ด้วยว่า
อย่างเลยกบเฮียดิ
เฮ้
เอาอบอบหยิบ
ย กบมึงใช้เวลาไหมถามจริง
โอ้
กบไอสัตว์กบ
โอ้โอ้
กบ มึงเลิก
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่ตีเรามันยังไม่ตีเรางั้นเคลียร์กูเคลียร์กบก่อนเดี๋ยวเคลียร์กบให้ โอเคอืมอืมอืมโอเค จังหวะเดียว อืมอืมโอเคเฮ้ยไอ้นั่นไหม้ป่ะน่ะ
ไม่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 มันไม่ไม่
โอเคเรียบร้อยเคลียร์เคลียร์กบหมดแล้วกบหมดแล้ว มา ระวัง โอ้ อืมบวกบวกบวกโอ้โอ้ตายตายตายป้าป้าอ้า เหลือหนึ่งชีวิตอืม อือ โอ้ยอุ้ยอุ้ยไซโอ้ยหลบได้โอ้โหสุดยอดสุดยอด เฮ้ยระวังโอบ โอ้ยพุ่ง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  โอเคฮิวก่อน ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งไล่กูอยู่นั่นแหละเนี่ย โอ้ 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 sanity sanity drain แสง โอ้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 อย่านะอย่านะ เพิ่มไฟเพิ่มไฟอืมโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม อืมอืมยังไง เออ โอ้โห เฮ้ย แม่งไอ้มืดอีกโอเค โอ้ระวังโอ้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 เกือบตายโอ้ ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่
เออเจลลี่บีนช่วยกูไว้เกือบตายแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอให้
<laughs> ครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จังหวะนี้โอ้โดน กูใช้ไม่ได้เลยนะ หนีหนีโอ้มอนเงาแม่งมาเต็มเลย โอ้ อืมใช้เวลาไหมมอนเงาอ่ะ เชี่ยเอ้ยอืม ไป โอเค โอ้ วันด้าวันด้าใจเย็นนะ มาแล้ว ไประวัง โอเค หวดโอเคหลบได้โอ้โหหลบได้พอดีด้วย พ่นพ่นพ่น เอ้ยเอ้ยอย่าอบโดนอบโดนระวังนะ โอ้แหลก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 เอฟเฟกต์เยอะเอฟเฟกต์เยอะ หวดเช้าเช้าเช้า
เอ้ยแหลกเซฟ
เออ โอ้ อืม
เกาะหมดเวยเลย
แย่ละแย่ละแย่ละ อีกนิดเดียวอีกเดียวหกร้อยหกร้อยพี่ตีหกครั้งมันก็ตายแล้ว ไอ้เหี้ยหกโอ้แหลกแหลกเลย frame rate กู
โอ้ยแหลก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 เกาะก็ไม่มีอีกกูแม่งเอ้ย
เฮ้ยจังหวัดกดโอ้โอ้ โอ โอเค มอนเงาแม่งเต็มเลย โอ้ยมอนเงาเยอะมาก ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยหลบได้อืมยังไงมึงตายเฮ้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 ยกูตายอ่ะ โอเค
อืม แม่งเอ้ย
ขอบคุณโอบชุบหน่อย
แป๊บนึงครับ กูใช้คุมเลยเจลลี่บีนสิบหกเม็ดเนี่ย เหลือเจ็ดเม็ดเนี่ย
เรียบร้อย เคลียร์ฤดูร้อนไม่มีอะไรแล้วมั้ง เราได้สเกลมาอีกอันหนึ่งนะครับ
ซึ่งไม่คุ้มกับความเสียหายที่พวกกูได้รับเลย
แม่งเจ็บตัว
คือแดดมันร้อนในระดับที่มูลเทียห้าสิบแม่งยังลดอ่ะคือแบบแม่งไม่ห้าสิบตลอดอ่ะห้าสิบสี่สิบเก้าแล้วค่อยเด้งขึ้นมาห้าสิบอ่ะคือมันแห้งอ่ะ
แห้งเร็ว แม่ก็หน้าร้อนนะ อุณหภูมิข้างนอกคือหนึ่งร้อยองศา ปกติมันไม่เยอะขนาดนี้นะ หรือเปล่าวะ หรือปกติวะ
ไอเชียแล้วช่องในตัวกูเนี่ยคือว่างขึ้นเยอะเนี่ยที่หายไปคืออะไรเกาะทั้งนั้นเลยแสดงให้เห็นแล้วว่ากูถือเกาะเยอะมากน้ำแข็งกูจะเน่าแหละ
ละลายไหมล่ะ <laughs> เน่าเลยอะ
ก็ได้ละลายก็ได้แต่มันจะไม่เหลือแล้วอะ
โอ้ กูไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
นั่นดี
ไม่มีหมวกน้ำแข็งแม่งไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
น้ำแข็งมันก็จะนั้นแล้วด้วย
คือตอนเนี้ยผมเข้าใจเว้ย คือแซนตี้ผมลดเพราะผมเปียกใช่ไหม แต่ว่าน้ำมันลดเร็วมากเลยนะเว้ย
คือกูสัมผัสได้เลยว่ามันร้อนกว่าปีแรกมากๆอ่ะ
ปีแรกไม่ร้อนขนาดนี้นะ
เออปีแรกแบบกูยังใส่มูนเทียแล้วก็แบบเออร้อนสองสามรอบอันนี้แม่งร้อนตลอดเลยเนี่ย
เออ
ไฟไหม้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 
เปิด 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 อ่า เยี่ยม อ่า
เดี๋ยวต้องย้ายที่และเดี๋ยวต้องทำใหม่อีกอันหนึ่งโอ้ย
ร้อน ร้อนมาก ร้อนสุดๆ ของบอส ไอ uncompromising mode นี่แม่งรกแล้วเนี่ย
ต้องเอาไปกำจัดบ้างแล้วจริงๆสาหร่ายกูจะเน่าแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอ คิว พี่ก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอเติมได้ไหมโอบ ขอเติมน้ำแข็งนะ
เติมไปเลยเติมเอาน้ำแข็งไปเติมให้หมดก่อนเลยไม่ไม่ไหวแล้วมันจะละลายแล้วมันจะระเบิดแล้ว
โอเค โอเค เติมแล้ว thank you thank you น้ำผมละลายแล้วอ่ะ น้ำผมจะหมดแล้วจากห้าสิบเมื่อกี้ แค่แป๊บเดียวเองนะเว้ย โอเค พี่รู้แล้ว เดี๋ยวทำแคมป์ไฟเย็นอันใหม่เลยแล้วกัน ให้มันนอกวงไอไอฟิงโกเนี่ยเลย
ฝากทำหน่อยครับที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมล่ะจะได้นั้น
ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาของก่อน โอเค มา น่าจะพร้อมแล้ว โอเค โอบตีนั่นเลย
ฮะตีอะไรครับ
แคมป์ไฟเนี่ย แคมป์ไฟเย็นนี่ไง จะได้ของคืน
จะตีอันนี้ออกทำไมเราก็ทำใหม่ไปวางที่อื่นเลย
เออว่ะ ไอเชี่ยกูคิดไม่ถึง โทษโทษโทษ อ่า โอเค แคมป์ไฟเย็นใหญ่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวที่หายแล้ว อันไหนวงไอฟิงโกวะเนี่ย วงเล็กหรือวงใหญ่เนี่ย
ฮะ
อันไหนคือวงไอฟิงโกเนี่ย กูจะได้วางถูก
วงใหญ่ที่เป็นขีดหนาๆเออคือวงดูดของส่วนไอ้วงที่เป็นวงขีดเล็กๆอ่ะเออสีฟ้าคือไอฟิงโกเออ
อ่า โอเค ดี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  ตรงนี้ อ่า โอเค นี่แหละ เยี่ยมเลย โอเค
ใช้เยอะ
stone fruit เติบโต โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้มาสี่สิบกว่าอันน่ะ
ล้น
อย่างล้นน่ะ
แม่งกูเปิดในกล่องเกลือแล้วแม่งแดงเกือบทุกอย่างเลยแม่งเลย
ไอ้เชี่ยนี่คือมันทำให้มันเน่าช้าขึ้นเยอะมากเลยนะเว้ย คือผมไม่รู้อ่ะ หรือว่าอากาศข้างนอกตรงเนี้ยมันร้อนกว่าปกติวะ
นั่นดิ
เราเราจำไม่ได้แล้วเพราะเราไม่ได้เล่นเวอร์ชันธรรมดานานแล้วเนาะ
ปกติ ไม่รู้มาครับปกติเราอยู่โอเอซิสกันไงแล้วแบบแม่งอยู่ใกล้ไฟเย็นเสมออะแม่งเติมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
เออ
Okay.
หรือไม่ก็อยู่ข้างล่างข้างล่างไม่ร้อนอยู่แล้วแต่มอสนี้บอกไซส์
ข้างล่างนี่ร้อน
หมามาวันนี้มันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเหรอทำไมกูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยวะหรือเพราะพี่อยู่ไกลไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือกูหลอนเสียงเกลือวะกูได้ยินอ๋อเสียงกล่องเกลือแม่งคล้ายโทษ
<laughs> บราว กูใจหายเลยเนี่ย
เสียงกล่องเกลือกับเสียงคอกคอดมันปนกันมันคล้ายกูก็นึกว่าอะไรเคี้ยว เริ่มแหลกโอ้ย
มามาแล้วอันนี้ของจริงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหนัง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 
เร็วเร็วเร็วเอ้ยเฮ้ยวัวกูอย่ามา
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไหม้เรือตรงนี้เราไปเรียบร้อยแล้วไอ้ไอ้นั่นกูไปหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอา ไม่ โอ้ความผิดพลาดขั้นครั้งใหญ่ โอ้มาแล้ว
แม่งเลย
โอเคระวังระวัง โอ้แหลก
เกลียดหน้าร้อน
เขียนอะไรเอ้ยกูตันกูตันโอ้โอเค เกือบตาย โอ้มันแหลกเลยอ่ะมันมัน
โอ้ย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 ไม่ไหวโอ้ยแต่ว่าเกินตุย
ของมันเยอะมากของมันเยอะมาก โอ้ อย่า
โอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแหลกจริ
โอ
งๆ
้ เออ อย่าอย่านะอย่าไปเลย เออ โอ้ติดไฟติดไฟ ฮิว ฮิวก่อนฮิวก่อนที่จะไม่ได้ฮิว
เกลียดหน้าร้อนแหลกโอ้ยแหลกแหลกจริงๆ
แหลกมันแหลกเพราะของมันเยอะไปแล้วตอนเนี้ยต้องเคลียร์แล้วเนี่ย
แม่ง ไอ้เชี่ยหรือว่าเราควรจะจัดบ้านใหม่แบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบหมายความว่าไงล่ะคือคือเหมือนเราแบบต้องคิดไปหาตรงอื่นที่มันดีประมาณตรงเนี้ยแล้วก็ไปสร้างให้เป็นเรื่องเป็นราวใหม่ตรงนู้นเลยเว้ยคือถ้าจะให้มานั่งทุบแก้วางของใหม่อ่ะไม่ไหวนะเว้ย
สร้างฐานใหม่อะเหรอสร้างฐานใหม่เลยนะ
แต่แม่งจุดไหนจะแม่งจะตั้งได้นี่สิแม่งเอ
เออ้
ย
ค่อยคิดแล้วกัน